สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่GUDMUN Channel ครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปรับชมเกมใหม่นะครับนั่นก็คือเกม Dark Story Origin ซึ่งเป็นเกมที่เคยเปิดเมื่อนานมาแล้วนะครับ แล้วก็ในวันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกสาม นะครับ ได้ทำการเปิด ซี บี ที ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกัน กิจกรรมในช่วง ซี บี ที นะครับจะไม่มีการรีเซ็ตข้อมูลนะ เออ ผมก็เลยจะมาลองเล่นให้ดูว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมเก่ามาก นี่ครับเมื่อล็อกอินมาแล้วนะครับ ให้เราทำการสร้างตัวละคร ก็จะมีกระบี่หมัด ดาบ ทวน ธนู อาวุธลับ หรือก็คือดาวกระจายนั่นเอง เป็นไงครับ ดูกราฟิกดิ <laughs> นี่คือเกมสมัยพอๆกับ Ragnarok ในช่วงนั้นเลยนะครับ เป็นเกมจากประเทศเกาหลีนะ ปรับส่วนสูงได้ สูง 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 เออ ผมขอตัวสูงนิดนึง ผมจะเล่นเป็นธนูแล้วกันนะครับ เป็นธนู เป็นนักธนูเล่นเก็บเวลง่ายๆหน่อย ต้องใส่ชื่อตัวละครก่อนนะ โอเค ตั้งชื่อตัวละครเรียบร้อย เพศชาย เพศหญิง ทรงผม จะแตกต่างเลย สีฟ้า ผมยาว ผมดำ ผมเขียว มัดผม โมฮอค เฮ้ย โคตรเท่เลยทรงนี้ ผมน้ำตาล เขาเลือกสีไม่ได้เลยนะ สีผมตามทรงผม เออ เอานี่ดีกว่า ผมยาว ใบหน้าเข้ม สุภาพ ดุ ลูกผู้ชาย มีแผลเป็นด้วย เครารอยสัก โห รอยสักดีกว่า โอ้ย น่ากลัวว่ะ เออ เอาลูกผู้ชายดีกว่า มีหนวดหน่อย เออ ไปเลยซับละคร จะนั่งอยู่ที่โรงเตี๊ยมนะ การเชื่อมต่อ ไม่มี พี เค หนาแน่นมาก โอ้โห คนเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละ เรามาสู่เกม เรามาสู่ในตัวเกม Dark Story แล้วนะครับ ก็จะอึ้งๆกับกราฟิกหน่อย <laughs> ชวนคิดถึงเสียเหลือเกิน กดหนึ่งจะเป็นการต่อสู้ปกติ แล้วก็กดสองจะเป็นทะยานพิภพ นี่ครับ วิชาตัวเบา ปุ๊บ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  เราไม่รอช้าครับ เราออกไปเก็บเลเวลข้างนอกก่อนเลย ไหนกดตัว C กดตัว C ดูข้อมูล ตัวละครกดตัว I interface มีเกี๊ยวซ่าฟื้น เอช พี แล้วก็ สมุนไพร ฟื้น ฟื้น เอส พี อ่ะในเกมนี้เรียกว่าลมปราณนะ โอ้ยตีไม่ทันเว้ย ซน นี่ครับ ตีไปก่อนตีไป ตีไปเป็นไงครับเกมเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว <laughs> เกมนี้มีอาชีพนะครับ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะเล่น นักธนูหรือว่านักดาบก็สามารถเปลี่ยนได้ โอ้โดนยับยับยับเลยครับ การใช้ skill วิ่งไวเนี่ยครับมันจะทำให้เราเสีย ค่า อันนี้ด้วยนะ ค่าพลังลมปราณค่าสีฟ้าเนี่ย ฉะนั้นเพื่อนๆต้องหมั่นดูด้วยนะครับโอเคตอนนี้เลเวลสามแล้ว ทนอีกหน่อยนึง เรามาดูค่า status กันนะครับ สำหรับกายนี่ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับทั้งระยะใกล้และระยะไกลให้กับทุกอาวุธนะครับ แล้วก็ว่องไว เพิ่มการป้องกัน critical และความเร็ววิชาตัวเบานะครับ ก็คือสายคีก็ต้องอัพว่องไวนะจริงๆว่องไวเนี่ยมันจะอัพธนูแล้วก็พวกอาวุธลับนะครับสอง สอง อาวุธนี้จะอัพว่องไวกันนะครับแต่ว่ารู้สึก patch นี้มัน ค่อนข้างที่จะ แปลกๆ <laughs> ทำให้ไม่เหมือนกับที่เคยเล่นมานะครับ แล้วก็กำลังนะครับเพิ่มพลังชีวิตเพิ่มพลังป้องกันทางกายภาพและป้องกันเวทมนต์นะครับ สำหรับใครที่จะเล่นนักดาบก็ต้องอัพกำลังให้มันเยอะๆหน่อยแต่ว่าเอาไว้อัพหลังๆก็ได้ครับ ชีพจรนะครับก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์แล้วก็ลมปราณนะครับสำหรับเวทมนต์ในเกมนี้นะครับก็คือ พวกที่ใช้อาวุธลับนะครับจะเป็น ไอเทมประเภท มีดบินหรือว่า ดาวกระจายนะครับ เมื่อเลเวลห้านะครับให้มากับอยู่ในเมืองนันจูนะครับ ไปหาพ่อค้าขาย skill นะ นี่ครับคนขายตำราซอมาจอง หรือขายตำรา เราเล่นธนูเราก็จะเอาเป็นเอ่อ นี่มีอะไรบ้าง ธนูเย้ยเมคา delay สองจุดสี่ วิ อันนี้โจมตีเป้าหมายเดี่ยว ธนูพิชิตมาร ธนูอัคคีโจมตีเดี่ยว ธนูปราบอธรรม สามพัน เหรียญเงิน หนึ่งจุดแปด วิ ก็อันนี้ skill เดี่ยวเหมือนกันครับ เราซื้อธนูเย้ยเมคาไปก่อนเลย ซื้อมา สามพัน จากนั้น กดเรียน เราก็จะได้เป็น skill ธนูเย้ยเมคามาแล้วนะ ใส่ไปที่เลขห้า ดูซิ skill เป็นยังไง คนเยอะเลย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ ระวังตายด้วยนะครับ นี่เราก็เก็บสบาย แล้วก็กดที่ skill นะครับ นี่มันจะมีระดับขั้นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมเป็น skill ขั้นหนึ่งนะ แล้วก็ตรงทักษะนี่เวลาเราตี monster เนี่ย เราก็จะได้ค่าฝึกฝนมา up ตรงนี้เพื่อเพิ่มความโจมตี ถ้าเราเล่นนักดาบกระบี่นี่ แล้วก็ up ไปเรื่อยๆ ธาตุต่างๆ แล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มเกราะ เพิ่มลมปราณ เพิ่มพลังชีวิตอะไรอย่างนี้ ก็เพื่อนๆสามารถมากดเพิ่มได้ สำหรับเกม Dark Story นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ